สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มา
อ่ะ
มาติดเหล็กดัด
ติดเหล็กดัด
ติดเหล็กดัด
เหล็กเหล็กดัดมุงลวดเหรอครับ
เพิ่มความงาม
กันโจร
สวยกันโจรนะครับ กลัวกลัวโจรปล้นหัวใจ
เจ้า
โอ้ย แล้วอันนี้อันนี้ติดไปแล้วใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ
ครับข้างข้างหลังไม่ต้องหนีครับ สองคนข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถึงที่นะครับ โอเค อ่ะแล้ววันนี้พี่พัฒน์แนะนำอะไรน้องๆเขาบ้างครับ
แนะนำเครื่องมือพิเศษน้องแหละยางหลุดไปเสียเวลาเห็นไหม
แคบหมู
ข้อแคบหมูนะครับ
แคบหมูค่ะ
ยังดีดเลยค่ะ
โอเค ยังดี โอเค
ข้อห้ามแคบหมูนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อห้ามนะเอ่อเมื่อเช้าเพิ่งจะส่งลิงก์เอ่อส่ง <laughs> ข้อควรปฏิบัติไปนะครับนะทำตามทุกข้อนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ใช่งั้น ไม่ใช่นั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ
นั่งรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสิคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่าสองคนข้างหลังครับ วันนี้มาทำอะไรครับ มาทำอะไร <laughs> พูดไม่ได้นะครับ หญิงใช่ไหมครับ สวยแล้วหญิง
ให้มันซุยน้
สวยแล้วหญิง ว่างั้น อ่า เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยตอบ
มาเป็นเพื่อนค่ะมาจะมาจัดฟัน
เอาเป็นเพื่อนนะครับ เอามาจัดฟันนะครับผม แล้วทำไมพูดทำไมเพื่อนพูดไม่ได้ครับ
อมฟลูออไรด์อยู่
อ๋อฟลูออไรด์อยู่นะครับผมฮะ
เยอะมากในปาก
ให้อะพิเศษเนี่ยแถมให้
แต่ถ้าโดนฟันไม่เป็นไร
อ่าสองสองคนนั้นสองคนนั้น ฮัลโหล คนใช้คนใช้ ในคนใช้คนนี้เป็นคนใช้นะครับ
คนใส่อ่ะ
คนนี้เป็นเจ้านายนะครับ
คุณนาย
แล้วก็คนใช้มาถือกระเป๋านี้ให้นะครับ ต้องหลุยด้วยนะครับยังไม่หลุย
ค่ะคนใช้ชื่อกระเป๋าหลุยค่ะ
โอเค แล้วคนนั้นแม่ใช่ไหมครับ
ผู้ดูแลความงามค่ะ
สังเกตดูถุงน่องนะครับ
เปรี้ยว
ได้อีกนะครับ
ได้อีกเยอะ
อ้าวมาสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับฮะ นางแบบมาแล้วนะครับ เอ่อคนไข้ที่นี่นี่เอ่อเน้นหน้าตาเป็นหลักนะครับ
สวยค่ะ
อ๋อถูกโหท่านถูกเลย
เห็นไหม
อันนี้ก็ถือว่าถูก
อ่ะดูดูดูผู้ช่วย
ทันทีเลยค่ะ ช่วยจ้าไหมคะ
ชุดสวยมากค่ะวันนี้พาวลี่พิเศษ
ไม่เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปเข้าวัดแล้ววันนี้ต้อง
โอ้เข้าวัด ไม่ร้อนเหรอพี่
วันวิสาขะ
คุณหมอแรงอ่ะ
แรงแรงแรงเสมอนะ
เห็นเห็นรูปที่
เป็นไงบ้าง
บอลยัง
เอ่อเป็นไงบ้างครับ อุดฟันไป เอ่อไม่กลัวแล้วเนาะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะ เห็นคุณหมอเอฝากชมครับว่าเก่งครับ ใช้ได้นะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ
ของน้องหนูชื่ออะไรนะลูก รอยังไม่ค่ะรอยังเนี้ยไปค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้มา
รออยู่คนเดียวเลย
แป๊บนึงนะ
ลำบากกันหมดเลย